เมื่อเห็นทุกข์จึงเห็นธรรม เมื่อเห็นธรรมจึงเห็นแสงสว่างแห่งปัญญา เจริญธรรมสวัสดี แด่ท่านทั้งหลาย คลิปนี้จะเป็นการบรรยายธรรมเล่าสู่กันฟัง ในหัวข้อเรื่อง เมื่อตะวันกำลังจะลาลับ เมื่อชีวิตกำลังจะจากไป เมื่อใดที่เราต้องนั่งมองดวงตะวันอำลาจากฟากฟ้าในช่วงยามเย็น เมื่อยามอาทิตย์อัสดงลาลับขอบฟ้า นั่นหมายถึง สิ้นสุดซึ่งกาลเวลาแห่งแสงสว่างของวัน เราท่านทั้งหลายย่อมรู้ดีว่า ความมืดมิดกำลังรอคอยตัวเราอยู่เบื้องหน้า ในยามค่ำแห่งราตรี ถึงแม้ดวงตาจะสามารถมองเห็นได้ แต่ก็แสนจะยากลำบากในความมืดมิด มันก็คงจะเปรียบได้เสมือนกับ ห้วงแห่งสัมปรายภพในโลกเบื้องหน้าของชีวิตของเรา ในวันที่แสงตะวัน หรือแสงแห่งชีวิตกำลังริบหรี่ เริ่มอับแสงลงเรื่อยๆ เตรียมที่จะดับสิ้นลงของแสงสว่าง ความมืดมิด ความน่าหวาดหวั่นในความรู้สึกของดวงจิตของคนนั้น มันก่อให้เกิดความเศร้าหมอง ด้วยเหตุที่จิตไม่รู้ว่าเบื้องหน้านั้น ตนจะได้เดินทางไปยังหน้าที่แห่งใด เมื่อความตายคลืบคลานเข้ามา ขอประตูเรียกถามหา ซึ่งเจ้าของดวงจิตวิญญาณ ที่ถึงกาลของเวลา ที่จะต้องเปลี่ยนผ่านซึ่งภพชาติใหม่ เมื่อหัวใจเริ่มเรียกร้องและขบคิด ถามหาถึงความดีหรือบุญกุศล ที่ตนได้เคยก่อและเคยสร้างเอาไว้ ว่าตนเองนั้นมีมากน้อยเพียงใด ในเสบียงบุญและผลแห่งบาปกรรม ที่ตนเองนั้นได้เคยกระทำไว้ทั้งชีวิต บางคนก็ยิ้มปริม ด้วยใจที่เป็นสุข อิ่มเอมไปด้วยจิตที่เปี่ยมล้นไปด้วยคุณงามความดีของตัวเองที่ทำเอาไว้ บางคนก็ดิ้นรนทุรนทุราย ด้วยความหวาดกลัวซึ่งภัยอันตราย อันมาจากจิตใต้สำนึกของตัวเอง ที่ได้สร้างบาป สร้างเวรทั้งหลายนั้น เอาไว้อย่างมากมายเหลือล้นในชีวิต เมื่อดวงจิตของคนยิ่งเศร้าหมองมากเท่าไหร่ ประตูแห่งอบายภูมิเบื้องหน้า จึงเปิดอ้าแขนรอรับอย่างใจเย็น เพราะด้วยจิตอันเป็นสามัญสำนึก และเป็นพื้นฐานอันดีงามที่แท้จริง ในดวงจิตของมนุษย์นั้น มันจะรู้จักสิ่งที่ผิดชอบ ชั่วดีอย่างถูกต้อง เมื่อถึงคราวที่สังขารจะแตกดับ ดวงจิตใกล้จะหมดวาระกรรม จากเรือนกาย ธาตุแห่งสังขารขันธ์ ที่เคยให้จิตนั้นได้อยู่อาศัยพักพิง ดวงจิตนั้นจะรู้ด้วยตัวของมันเอง เมื่อนั้นประตูแห่งภพใหม่จะเปิดขึ้น คนผู้นั้นจะมองเห็น หน้าที่ที่ดวงจิตของตนเองนั้นจะต้องเดินทางไป ในโลกสัมปรายภพเบื้องหน้านั้น มันอาจไม่เป็นอย่างที่ใครหลายคนได้คิดได้ฝัน หรือว่าคาดหวังเอาไว้ เมื่อใดที่เราและท่านทั้งหลายนั้น ได้มีผู้ที่สามารถชี้นำหนทางสว่าง มีผู้ที่สามารถจะชี้นำซึ่งสติปัญญา และความรู้ต่างๆ ในเรื่องที่เราและท่านทั้งหลายมิอาจล่วงรู้ได้ การรับฟังและขบคิด ใคร่ครวญ พิจารณาไตร่ตรองด้วยเหตุผล มันอาจจะทำให้เราทุกคนนั้น ยังพอจะมีเวลาหลงเหลือพอ ที่จะเปลี่ยนแปลงชะตากรรมชีวิต ก่อนที่มันจะสายเกินไปบ้างก็ได้ เมื่อถึงยามที่อาทิตย์อัสดง ตะวันลาลับขอบฟ้าลงคราใด อย่างน้อยที่สุดเราทุกๆคนจะได้มีแสงสว่างนำทางชีวิต ให้ก้าวเดินไปได้อย่างถูกทาง ดวงจิตไม่ต้องหลงอยู่ในความมืด ไม่ต้องหวาดกลัวกับความหม่นหมอง ในคราที่ตัวเราและท่านทั้งหลายนั้น จำต้องบ่ายหน้าย่ำเท้าของตนเอง ดำเนินไปยังห้วงแห่งสัมปรายภพ ในโลกเบื้องหน้า อย่างเดียวดายแต่เพียงลำพัง การสร้างซึ่งทานศีลภาวนานั้น จึงเป็นปัจจัยที่มีความสำคัญยิ่ง ด้วยเหตุเพราะว่า ทานอันดีทั้งหลายทั้งปวงนั้น จะเป็นปัจจัยที่สร้างอุปนิสัยที่ดี ละทิ้งซึ่งความเห็นแก่ตัวของตน สร้างนิสัยของความเมตตากรุณา อันจะก่อให้เกิดเป็นปัจจัยที่ดีงาม ที่จะคอยเกื้อหนุนค้ำจุนชีวิตของเราในภพชาติใหม่ในการเบื้องหน้านั้นได้ ศีลอันเป็นเกราะที่ดีทั้งหลายนั้น จะเป็นพลวะปัจจัย เป็นกำลังส่งเสริม และเป็นเกราะคุ้มครองป้องกันภัยให้ตัวเรา และท่านทั้งหลายนั้น เป็นบุคคล ผู้ซึ่งปราศจากเวรภัย เป็นสิ่งที่จะสร้างสรรค์ความดีงามให้กับชีวิต และเป็นจริตที่ดีของตนในภพเบื้องหน้า ให้เรามีแต่ความสุข ภาวนาในการปฏิบัติทั้งหลายนั้น จะเป็นฐานกำลังแห่งสติปัญญา และเป็นรากเหง้าแห่งมหาสติอันดี เสริมสร้างอุปนิสัยของการเป็นผู้ที่มีเหตุและผล รวมถึงเป็นการชำระล้าง เพื่อทำให้ดวงจิตของตัวเราเองนั้น มีความสะอาด สว่าง และผ่องใสขึ้น ปราศจากซึ่งมลทินความสกปรก อันเกิดขึ้นมาจากความเศร้าหมอง ซึ่งเป็นอาสวะกิเลสทั้งหลาย ฉะนั้นเวลาของเราท่านทั้งหลาย ที่มีเหลืออยู่ของแต่ละคนนั้น ย่อมมากน้อยมิเท่ากัน อย่ารอให้ถึงเวลาเย็นย่ำ อย่ารอให้พบค่ำต้องมาเยือน อย่ารอเวลาที่ไม่เคยรอใคร อย่ารอว่าใครจะไปกับเรา อย่ารอจนวันที่สายเกินไป คิดได้เมื่อสาย มันก็คว้าเอาอะไรไปไม่ทัน อย่าเป็นผีที่มานั่งร้องไห้ เพราะมันไม่มีใครเห็น จงเร่งสร้างบุญกุศลทั้งหลาย ด้วยตัวของเราเองมันก็คงจะดีกว่า ที่จะรอคอยเวลาให้คนมาอุทิศให้ เพราะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ที่เขาจะคิดถึงเรา อาจจะถือว่าเป็นความโชคดี และเป็นบุญวาสนาของเราทุกๆคนก็ได้ ที่ได้รู้จักกับพระพุทธศาสนา คือศาสนาของพระพุทธเจ้า บุคคลผู้ประเสริฐ ผู้เป็นบรมครูเอก และเป็นผู้ที่ตรัสรู้แจ้งโลก ในธรรมทั้งหลายด้วยพระองค์เอง ด้วยธรรมะอันว่าด้วยอริยสัจสี่ คือทุกข์ สมุทัย นิโรธ และมรรค เป็นธรรมอันประเสริฐสูงสุดโดยแท้ ถือเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิต เพื่อนำพาตนเองนั้นไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น และหยุดซึ่งวังวนของการเวียนว่ายตายเกิด ในสังสารวัฏอันน่าสังเวชใจนี้ สาธุเจริญธรรม ขอนอบน้อมและสาธุการ แด่ธรรมะทั้งหมดทั้งมวล กายเจริญอริยะ จิตเจริญเมตตา ลมหายใจชีวิต และจิตวิญญาณเป็นของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ เรียกข้าว่า สีมาตุลี แสงธรรมจากบัวดอกสุดท้าย